แล้วมาปรุงกันเลยครับผมนี่ครับใส่เกลือไปเล็กน้อยนะครับ พอแล้วครับ เพราะเราจะต้องใส่น้ำปลาด้วยนะครับ ผัดแบบนี้ไม่ต้องใส่ซอสนะครับ รับรองว่าอร่อยครับผม ตามด้วยของแซ่บของนัวครับผม แล้วแต่ชอบใส่ลงไปครับผม ตามด้วยผงปรุงรสครับผม หรือรสดีนะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยครับผม ไม่เค็มเติมได้นะครับ สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซ่บเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงเอ็กจะมานำเสนอเมนู นี่ครับ ปลาสวายครับผมปลาสวายสดๆนะครับ ผัดปลาสวายใส่มะเขือกรอบมะเขือพวง แล้วก็หน่อไม้ดองนิดหนึ่งครับผม ก็จะมีใบกะเพรานะครับนี่ครับแล้วก็จะมีพริกแกงเผ็ดครับผม ก็จะมีใบมะกรูดซอยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปผัดกันเลยครับผม เมนูง่ายๆแต่อร่อยครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยครับผม ผัดปลาสวายไม่ต้องไปใส่น้ำมันเยอะนะครับ เดี๋ยวน้ำมันปลามันออกครับผม เสร็จแล้วเราก็ผัดพริกแกงให้หอมครับผม ผัดไฟเบาๆนะครับ เหยาะน้ำลงไปเล็กน้อยครับผม เราใส่น้ำมันน้อยนะครับ เราก็ต้องใช้น้ำช่วยเพื่อคั่วพริกแกงนะครับ ถ้าใส่น้ำมันเยอะเดี๋ยวน้ำมันปลามันออกครับ ปลาสวายมันเยอะครับผม เมื่อพริกแกงหอมแล้วนะครับ เราก็ใส่ปลาสวายที่เราล้างทำความสะอาดลงไป เสร็จแล้วก็ผัดเล็กน้อยครับผม นะครับ ไม่ต้องไปคนมากนะครับ ขอให้มันคลุกเคล้ากับพริกแกงก่อนสักหน่อย เสร็จแล้วครับผม เติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ ให้มันท่วมตัวปลาสักหน่อยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วไม่ต้องคนนะครับ ปล่อยให้มันเดือดเลยนะครับ เมื่อเดือดแล้วครับผม เราก็สามารถคนได้แล้วครับ นี่ครับ ผัดปลาสวายนี่ก็ ถือว่าเป็นเมนูที่ลุงแอ๊กก็ชอบกินนะครับ มันอร่อยครับผม กินกับข้าวสวยร้อนๆครับผม ผัดปลาสวายหรือแกงปลาสวายนะครับ เสร็จแล้วครับผม เราก็เอามะเขือกรอบกับมะเขือพวงนะครับ ใส่ลงไปครับผม สีสันพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวปล่อยให้เดือดอีกสักหน่อยแล้วก็ปรุงเครื่องได้เลยนะครับ ลุงแอ๊กลืมใส่หน่อไม้ดองลงไปได้ด้วยครับผม <laughs> เกือบลืมครับผม นี่ครับ ใส่หน่อไม้ดองเพิ่มความเผ็ดความเปรี้ยวนิดๆนะครับ มันจะอร่อยครับผม ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่ลุงเอ็กชอบใส่หน่อไม้ดองนิดๆนะครับ แล้วมาปรุงกันเลยครับผม นี่ครับใส่เกลือไปเล็กน้อยนะครับ พอแล้วครับ เพราะเราจะต้องใส่น้ำปลาด้วยนะครับ ผัดแบบนี้ไม่ต้องใส่ซอสนะครับ รับรองว่าอร่อยครับผม ตามด้วยของแซ่บของนัวครับผม แล้วแต่ชอบใส่ลงไปครับผม ตามด้วยผงปรุงรสครับผม หรือรสดีนะครับ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยครับผม ไม่เค็มเติมได้นะครับ เดี๋ยวเราชิมดูก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เร่งไฟสักนิดนึงครับ มะเขือก็ใกล้จะสุกนะครับ ไม่ต้องให้สุกมากนะครับ เดี๋ยวมันจะเละครับผม ปนีชิมดูแล้วนะครับ ปนีบอกว่าต้องตัดหวานนิดนึงครับผม เพราะปนีเขาจะชอบหวานนิดๆนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ รสชาติตามใจเลยนะครับ ใครไม่ชอบใส่น้ำตาล ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะครับ แต่อย่าไปใส่มากครับน้ำตาล ถ้าหวานมากมันเลี่ยนครับผม มันไม่อร่อยครับ รสชาติได้แล้วครับผม เราก็ใส่นี่ครับใบมะกรูดซอยลงไปนะครับ เพื่อดับคาวครับผม เสร็จแล้วครับผม ตามด้วยใบกะเพราครับผม ใบมะกรูดซอยลงไปนะครับ ใบกะเพรานี่เป็นใบกะเพราม่วงนะครับ เก็บมาข้างบ้านนะครับ หอมมากครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ตักลงจานเสิร์ฟได้เลยครับผม เมนูนี้โอ้โหพี่น้อง ข้าวสวยร้อนๆซอยพริกน้ำปลานะครับ รับรองว่ารสชาติเจ้มจนอีกแล้วครับท่าน เดี๋ยวไปทำทอดมันหัวปลีกันต่อเลยครับ วันนี้มี2เมนูนะครับ รับรองว่าอร่อยทั้ง2เมนูเลยครับผม ไปเริ่มกันเลยครับ มาแล้วครับ ใส่หมูสับลงไปครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปแล้วเราก็ตามด้วยพริกแกงครับผม พริกแกงเผ็ดใส่ลงไปนะครับ นี่ครับกะเอานะครับพริกแกงเผ็ด ไม่ได้ตวงให้ดูครับผม เสร็จแล้วก็ ไข่ครับผม ไข่ลงมา ใส่ไข่ลงไปเลยครับผม 3 ใบนะครับ หัวปลี3หัวครับผม หัวละใบนะครับ เสร็จแล้วครับผม ตามด้วยใบมะกรูดที่เราซอยไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม เสร็จแล้วตามด้วยใบกะเพราครับผม ใส่ลงไป ใครจะใส่ใบโหระพาก็ได้นะครับ แต่ต้องใส่ใบกะเพราเวลาทอดออกมามันจะหอมครับผม ลองดูนะครับ ใส่ลงไป ปรุงเครื่องกันเลยครับผม ง่ายๆครับ เมนูนี้นะครับ ใส่ของแซ่บของนัวลงไปครับผม แล้วแต่ชอบนะครับ ตามด้วยรสดีครับผม ผงปรุงรสนะครับ ใส่ลงไปครับผม ตามด้วยน้ำตาลเล็กน้อยครับผมไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับลุงแอ๊กตัดหวานนิดๆครับผม เสร็จแล้วครับผมตามด้วยน้ำปลาครับผมใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าครับผมทีนี้ง่ายๆครับ คลุกเคล้าทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ทั้งพริกแกงทั้งหมูสับทั้งหัวปีเครื่องปรุงทุกอย่างครับผม ตอนแรกลุงแอ๊กว่าจะทำ ห่อหมกหัวปีนะครับแต่พอดีมันยุ่งยากครับผมไม่ค่อยมีเวลานะครับ เดี๋ยววันหน้าจะทำห่อหมกหัวปีให้ดูนะครับใส่ไก่นะครับหรือว่าใส่หมูสามชั้นนะครับโอ้โหรับรองว่าอร่อยนะครับนี่ครับแบบนี้ก็หมกได้ครับหมกใส่ใบตองครับผม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราคลุกเคล้าเสร็จแล้วนะครับชิมรสชาติได้แล้วครับผมเราก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะครับ ก็ทำเยอะก็ใส่เยอะหน่อยครับผมค่อยๆใส่ก็ได้นะครับแล้วก็คนดูถ้ามันยังไม่เหนียวแล้วก็ใส่เพิ่มนะครับ เมนูนี้ก็จุกจิกหน่อยครับแต่ว่ามันก็อร่อยครับผม ทอดออกมาแล้วมันน่ากินหอมอร่อยครับผมกรอบ นอกนุ่มในเชียว ต้องใส่แป้งหน่อยครับผม เติมแป้งลงไปอีกครับผมค่อยๆเติมนะครับ นะครับมาทอดกันเลยครับผม นี่ครับ ตักวางแบบนี้นะครับหรือจะปั้นเป็นก้อนก็ได้ครับผม แต่ทำนี้ก็ได้ครับผมเดี๋ยวมันก็เกาะกันเองนะครับ เพราะเราใส่แป้งใส่ไข่ไปครับผม จริงๆจะให้ดีต้องทอดน้ำมันเยอะๆนะครับอันนี้น้ำมันลุงแอ๊กไม่ค่อยเยอะครับผม นี่ครับ แทบไม่ติดกระทะเลยนะครับ ทอดไฟพอดีพอดีนะครับอย่าเบามากอย่าแรงมากนะครับถ้าเบามากมันก็จะอมน้ำมันไม่กรอบนะครับ นี่ครับต้องเร่งอีกหน่อยครับผม ทอดมันหัวปีนี่ตอนลงเราต้องเอาน้ำมันให้ร้อนๆนิดนึงนะครับเมื่อกี้ปานีเอาลงมันยังไม่ร้อนเท่าไหร่ครับผม โอ้โหพี่น้องสีสันสวยงามครับผม นี่ครับทอดไฟประมาณนี้นะครับพอเราเร่งไฟหน่อยพอมันได้แล้วเราก็เบาไฟครับผม รับรองว่ากรอบนอกนุ่มในเมนูนี้นะครับโอ้ยหัวปีมีประโยชน์นะครับ บำรุงน้ำนมนะครับ บำรุงครรภ์เอ้ยใช่หรือเปล่าเนาะ ยังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ลงที่รู้ๆนะครับมันอร่อยครับผม ได้แล้วครับผม ตักขึ้นเลยครับ เทลงจานครับผมเดี๋ยวทอดอีกนะครับดูสีสันพี่น้องแม่ ทอดกินก็ได้ทอดขายก็ดีนะครับเนี่ยแบบนี้รับรองว่ารสชาติเจ้มจนครับ ใส่ลงไปครับผมกระทะที่สอง เมนูนี้อร่อยนะครับแต่ส่วนมากเขาไม่ค่อยทำกันเพราะมันจุกจิกมันใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ ทำแล้วมันอร่อยนะครับทำขายก็ได้นะครับแบบเนี้ย กองละ20นะครับ5ชิ้น20 บาทนี่โหกำลังดีเลยครับผม มีหมูสับด้วยนะครับมีไข่มีแป้งโอ้ปรุงรสชาติแล้วก็มันอร่อยครับผม ลุงแอ๊กก็จะว่าจะทำขายอยู่นะครับแต่ว่าลุงแอ๊กก็ไม่มีเวลาครับผม เอาทีละอย่างครับผม ไม่ติดกระทะเลยพี่น้องเป็นแพรเลยครับผม ลองกลับดูซิ ต้องคอยกลับไปกลับมานะครับ นี่ครับโอ้ ดูหน้าคนทำนะครับ โอ้โหอะไรนะกินก่อนเขาเลย นี่ครับ พี่น้อง อร่อยไหมปะนี
อร่อยมากค่ะ
รสชาติ พอดีเลยเหรอ
พอดีเลย
โอ้โหทำขายได้เนี่ยเนาะสุดยอดผม
กรอบนอกนุ่มใน
ได้แล้วครับผมตักขึ้นเลยครับ เรียบร้อยครับผมกระทะที่สอง พี่น้อง สุดยอดครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ครับทอดมันหัวปีใส่หมูสับใส่ไข่นะครับ ทำตามลุงแอ๊กพาแซ่บได้นะครับเมนูนี้อร่อยครับผมกินกับพริกป่นข้าวสวยนะครับหรือว่ากินกับน้ำจิ้มไก่นะครับจะอร่อยมากครับผมเข้ากันครับ ครับตอนนี้ก็ยังทอดต่อนะครับแต่ลุงแอ๊กก็จะ หยุดคลิปไว้แค่นี้ครับผมนะยังไม่หมดหรอกเดี๋ยวให้ป้านีทอดต่อนะครับนี่ หัวปีแค่3หัวครับผมได้เยอะนะครับทอดออกมาแล้วได้โอ้โหจานสุ่มเลยครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทำตามลุงแอ๊กพาแซ่บได้ครับผม ทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับผมขอให้ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทอดมันหัวปีครับผมง่ายๆนะครับทำตามได้เลยครับผมอร่อยครับ แล้วก็ อีกเมนูหนึ่งครับผม แกงปลาสวายใส่มะเขือกรอบมะเขือพวงเลยครับหรือผัดเผ็ดปลาสวายครับใส่หน่อไม้ดองด้วยนะครับ สูตรนี้อร่อยมากครับผมไม่ต้องใส่ซอสนะครับ อร่อยจริงๆครับผมซอยพริกน้ำปลากินกับข้าวสวยนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำ คลิป ให้ช่องน้อยๆนะครับของแอคพาแซบด้วยนะครับขอบคุณครับผม